หืม อ่ะ โอ้เก่งจังเลย เออ
นั่งตูดกระดกนั่นน่ะ
อย่าเอาเข้าปากนะลูก
นะใช่ไหม ทำไมนั่งตูดกระดกอ่ะ ป๊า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  ปล่อยมันเนี่ยนั่งมาปล่อยมันเถอะ ทำไงก่อน
อาบน้ำเลยนะไอ้เจ๊ นั่งปูเลย
จึงทุจ้าทุจ้า ให้แล้วก็คืนยังไงวะเนี่ย หืม จ้าจ้า จ้าจ้าใครอะ
อืมจะนอนแล้วลูก
นอนไม่ได้อะ
นกอยู่ไหนลูกนก
ไหนนกไหนนะ
ไหนนก
นกอ๋อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เดินไม่เก่งแต่ขยันวิ่ง เดินไม่ก็เดินจะวิ่งอย่างเดียว มาให้ป๊าป๊าเนี่ยใบไม้ให้ป๊าป๊าเร็ว มาเร็วๆมาเร็วๆโอ้โหหน้าขอตั้งเลยเร็วๆเร็วๆมาให้ป๊าป๊าเร็วๆเร็วๆมาให้ป๊าป๊าหน่อยเร็วๆเก่งจังเลย
เอาหมุนหมุนไป
ไปเอามาไหม ตาเก็บไม่เอี่ยมใบไม้นะ เดินไม่คล่องอ่ะแต่ขยันวิ่งนะ อยู่ไหนอยู่ไหนใบไม้อ่ะ เก็บให้ป๊าป๊าอีกเนี่ย มาเร็วเร็วเร็วให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว เนี่ยมาให้ป๊าป๊าเร็ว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  มา เอาใบเดียว
ไม่เอาลูกมาเนี่ยไปไหม
เร็วเร็วมาให้ป๊าป๊าเร็ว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 
ทิ้งเข่งไม่เห็นทิ้งเข่งนะ
มาเร็วเอาให้ป๊าป๊าหน่อย
เห็นทิ้งเข่งเลยทิ้งว่าง
นั่นนั่นนั่นไข่มันไปให้ป๊าป๊า
มีวกไม่ให้ด้วย
ใส่ ทิ้ง